เอามาถึงการมองเห็นของคนเราบ้างอาจารย์
ครับ
พร่ามัวเนี่ยมันตามอายุจริงไหม
ครับคือการซูมของสายตาถ้าซูมเข้าซูมออกได้ไม่ดีหรือ
ซูมเข้าซูมออกนะ
มองไกลมองใกล้แล้วตาพร่ามัวพอมองไกลเห็นชัดพอมองใกล้เห็นไม่ชัดต้องใส่แว่นสองอันอย่างเงี้ย
ปุ๊บ อืม
ถ้า สายตาเป็นลักษณะนี้จะได้ผลชัดเจนที่สุด
อ่า
แต่ถ้าสายตาเป็นต้อเนื้อต้อกระจกนั่นคือเกิดจากน้ำเลือดที่อยู่ข้างในนะ
ค่ะ อืม
อาจจะต้องกินสารอาหารตัวอื่นเสริมบ้างแต่ตัวนี้ก็ถ้าเรื่องสายตาเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
สายตาแล้วนะบางทีเลยมันพลาๆไปอะไรอย่างเงี้ยพอดีก็เลยมาเจอเพื่อนกันเพื่อนเขากินอยู่ไอ้สาหร่ายแดงเนี่ยนะ เขาบอกเฮ้ยลองกินสาหร่ายแดงดิก็เลยกิน แล้วรู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีเอาก็สายตามันก็แต่ก่อนอ่านหนังสือพิมพ์นี่ตัวเล็กๆมองไม่เห็นเดี๋ยวนี้เห็นหมดเป็นเบาหวานแต่ก็ไปเช็คก็ปกติตอนนี้ความดันก็ปกติ ไม่มีเป็นอะไร ทานก่อนอาหารเช้า2 เม็ด นะแล้วก็เย็นก่อนอาหาร2 เม็ด ทานประมาณสัก10 นาทีก็กินข้าวหรือบางทีก็ครึ่งชั่วโมง ได้ผลดี ดีกว่ากินอื่นก็แนะนำเขาทุกคนเนี่ยบอกว่าให้ลองไปซื้อไอ้นั่นมากินสาหร่ายแดงพอเขาปึ๊กเลยยังบอกเขาว่างั้นนะสาหร่ายแดงเนี่ยคุณภาพดีนะถ้าใครเป็นโรคเบาหวาน ความดันนะตาฝ้าตาฟางอะไรเนี่ย ลุงว่ากินแล้วได้ผล